สวัสดีค่ะ สวัสดีคนไทยทุกๆคนนะคะ สวัสดีคนไทยที่อยู่ประเทศไทยและคนไทยที่อยู่ต่างประเทศ สวัสดีพร้อมๆกันเลยนะคะ และสวัสดีเพื่อนต่างชาติและคนต่างชาติที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปวิดีโอของแม่หมอนี้นะคะ สวัสดีพร้อมกันค่ะ วันนี้ช่วงนี้ก็เข้าสู่เดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ดังนั้นแม่หมอก็จะมาตรวจเช็คดูดวงชะตาสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในราศีพฤษภนะคะ ท่านที่เกิดอยู่ในราศีพฤษภนี้หมายถึง ท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก พฤษภาไปจนถึงวันที่ สิบห้า มิถุนายนนะคะ ไม่ว่าท่านจะเกิดอยู่ในพศอะไรคศอะไรก็ตาม ขอให้เกิดอยู่ในช่วงที่แม่หมอกำหนดไว้นี้นะคะ และในการตรวจเช็คดูดวงชะตานี้ แม่หมอจะตรวจเช็คดวงชะตาโดยอาศัยจากไพ่ยิปซีและไพ่เลนมองนี้นะคะ แม่หมอจะอิงจากไพ่แม่หมอจะไม่อิงดวงดาว แม่หมอจะไม่อิงเวลาตกฟาก จะไม่อิงลัคนาอันใดนะคะ ดังนั้นหากแม้นว่า ใครบอกว่าจำเวลาเกิดไม่ได้ ก็ไม่เป็นไรนะคะจำไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะคะ ถึงแม้ว่าจำได้แม่หมอก็ไม่เอามาตรวจเช็คดวงชะตานะคะ แม่หมอจะตรวจจากไพ่ยิปซี เพราะไพ่ยิปซีนี้มีความขลังความฉมังแม่นยำยิ่งนักนะคะ โอเคเมื่อท่านเข้าใจตามนี้ดีแล้วนะคะ เรามาตรวจเช็คดวงชะตากันว่า ดวงชะตาของท่านที่เกิดในราศีพฤษภนี้ในเดือน มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้เป็นอย่างไร เรามาดูสภาพทั่วๆไปตามพื้นฐานดวงแล้วนี้นะคะ ช่วงเดือนมีนานี้ดวงของท่านมันอ่อนแรงไปนิดหนึ่งนั่นก็คือ ท่านจะมีความทุกข์ ท่านจะมีความ เป็นทุกข์เป็นทางตัน ในเรื่องใดเรื่องหนึ่งนะคะ ยังต้องมีความอึดอัดหงุดหงิดเป็นช่วงๆในบางเรื่องนะคะทีนี้เรามาเจาะดูทีละเรื่องว่ามันเป็นอย่างไรนะคะ เรามาดูเรื่องการงาน การงาน การเรียนก่อนนะคะ สำหรับการงานแล้วเนี่ย การงานยังไม่ค่อยแจ่มใสสักเท่าไหร่นะคะ ไม่ว่าท่านจะทำธุรกิจองค์กรห้างร้านอันใดก็แล้วแต่นะคะ ในช่วงเดือน มีนาคมนี้โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ช่วงระหว่างต้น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 เดือนไปถึงกลางเดือนนี้ มันยังไม่คล่องตัวสักเท่าไหร่นะคะ การที่ท่านจะคาดคะเนการใดในเรื่องการงานเพื่อที่จะให้พัฒนาได้ก้าวไกลได้กำไรกำไรมากมาย หรือวางโครงการอะไรให้มันเกิดความสำเร็จในการงาน สุดท้ายแล้วเนี่ยมันยังไม่ได้ดั่งใจดั่งหวังสักเท่าไหร่นะคะ มันยังนิ่งๆอยู่นะคะ หรือท่านที่ทำธุรกิจ ส่วนตัวก็เหมือนกัน หากท่านที่จะคาดกำไรในงานของท่านแล้วเนี่ย ช่วงระหว่างเดือนนี้ แม่หมออยากจะเตือนว่า ขอให้ท่านอย่าเพิ่งลงทุนให้มากนะคะเพราะว่า เริ่มแรกให้ลงทุนแต่น้อยไปก่อนเพราะว่า ถ้าเราจะไปคาดคะเนแล้วว่าลงทุนมากมันจะได้กำไรมากอะไรอย่างเงี้ย ช่วงจังหวะดวงของท่านในเดือนอ่าเดือนนี้นะคะเดือนมีนาเนี่ย มัน มันยังไม่ค่อยแจ่มใสสักเท่าไหร่ดวงมันยังไม่เปิดทางให้คล่องตัวสักเท่าไหร่ในด้านการงานนะคะ เพราะฉะนั้นให้ลงทุนแต่น้อยไปก่อนนะคะแล้วสังเกตการดูว่า มันโอเคไหมถ้าโอเคเราค่อย ลงทุนมากขึ้นมากขึ้นนะคะมันจะเป็นอย่างนั้นไม่งั้นท่านอาจจะขาดทุนกำไรหายทุนหายกำไรหดอะไรประมาณนี้นะคะ หรือท่านที่จะสอบเข้าทำงานหรือไปสมัครงาน ก็เช่นกันนะคะในช่วงเดือน มีนาคมนี้ช่วงต้นต้นเดือนไปถึงกลางเดือนนี้ มันยังติดขัดในเรื่องการงานอยู่นะคะ ไปสมัครสมัครงานที่ใดที่ใดมันก็ยังไม่ได้ดั่งใจดั่งหวังนะคะมันก็ยังต้องสมัครไปเรื่อยๆอยู่มันยัง ต้องตกงานอยู่ช่วงหนึ่งเหมือนกันแหละนะคะ ทีนี้ว่าถ้าหาก ไปสมัครงานช่วงต้นๆเดือนนี้ยังไม่แจ่มใสมันยังไม่คล่องตัวแต่โน่นช่วงไปปลายเดือนมีนาประมาณที่ ยี่สิบห้าไปถึงวันที่สามสิบเอ็ดมีนาคมนั่นแหละช่วงนั้นอะดวงดวงมันถึงจะเปิดในเรื่องการงานถ้าหากช่วงนั้นหากเป็นว่าท่านไปสมัครต้นเดือนหากเขาบอกว่ารอก่อนเดี๋ยวเรียก ถ้าเรียกก็คงจะเรียกโน่นแหละช่วงไปปลายเดือนอะไรประมาณนี้นะคะ หรือท่านทำธุรกิจองค์กรห้างร้านอันใดก็ตาม ผลตอบแทนที่ท่านคาดคะเนไว้ มันก็จะเห็นผลช้า และจะได้ไปเห็นผลในช่วงนั่นแหละช่วงไปปลายเดือนถึงจะเห็นผลชัดเจนในกำไรกำไรที่ท่านตั้งใจเอาไว้นะคะ โอเคด้านการงานมันก็จะเป็นในรูปแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นมีอะไรทำก็ค่อยๆทำค่อยๆคิดค่อยพิจารณานะคะอย่าเพิ่งใจใจร้อนนะคะให้ให้ค่อยทำค่อยเป็นค่อยไปก่อนนะคะ ที่เรามาดูด้านแห่งการเงินนะคะ ถึงแม้ว่าการงานของท่านนี้มันอาจจะ ติดขัดอยู่สักนิดหนึ่งไม่ได้ดั่งใจ แต่ถ้าว่า ท่านนี้ยังโชคดีในเรื่องการเงินนะคะ เพราะสถาบันแห่งการเงินของท่านมันยังดียังมั่นคงอยู่นะคะ ท่านนี้ไม่มีปัญหาการเงินถึงแม้ว่าการเงินในการงานมันจะไม่ได้ดั่งใจดั่งหวังแต่ทว่าท่านก็ไม่มีปัญหาเรื่องการเงินการเงินมันยังอยู่คงที่ยังมั่นคงดีอยู่นะคะ ดังนั้นก็ถือว่าการเงินโอเคไม่มีปัญหาอะไรนะคะบางท่านก็มีเงินสะพัดมาจากทางนั้นสะพัดมาจากทางนี้หรือบางท่านก็ยังมีเงินเก็บเงินฝากเงินออมอยู่มากมายหลายช่องทางอยู่นะคะถึงแม้ว่าท่านไม่ได้เงินจากการงานในจุดนี้ท่านก็ยังได้เงินจากช่องนั้นช่องนี้อยู่มันจะเป็นอย่างนั้นนะคะ ต่อไปเรามาดูเรื่องแห่งความรักนะคะ เรื่องแห่งความรักมันก็ มีทั้งดีและไม่ดีนะคะ ทีนี้แม่หมอจะไม่แยกความรักออกเป็นสองแบบนะคะ หนึ่งความรักสำหรับคนโสด สองความรักสำหรับคนที่มีคู่นะคะ เรามาดูความรักสำหรับคนโสดก่อน คนไหนที่โสดโสดอยู่ก่อนหน้านี้ยังไม่มีคนมารักมาชอบมาจีบ พอมาเข้าสู่เดือนมีนานี้ ดวงของท่านนี้ดีนะคะท่านที่เกิดราศีพฤษภ ดวงดีมีเสน่หามีเมตตามหานิยมผู้ชายก็หล่อเหลาเนื้อหอมนะคะ มีความรักมากมายหลั่งไหลเข้ามาผู้หญิงก็มีขนมมาคนขายขนมจีบเยอะ มีรักแท้จริงเข้ามามีรักเข้ามามากมายมีคนที่มีคู่รักอยู่แล้วก็ยังมีคนมารักมาชอบ มีรักมากมายให้เป็นตัวเลือก มากมายเลยแหละนะคะ ก็เพราะฉะนั้นถ้าถามว่าเมื่อมีรัก มากมายเข้ามาแล้วเนี่ย สรุปแล้วท่าน จะได้ลงเอยแต่งงานหรือไม่คำตอบก็คือ ยังไม่สามารถที่จะลงเอยแต่งงานได้นะคะ มีรักมากมายมีตัวเลือกเยอะแยะก็ตาม ท่านก็ยังต้องพินิจพิจารณาเลือกอยู่นั่นแหละ ต้องเลือกเฟ้นให้ดีที่สุดนะคะดังนั้นก็ยังไม่ได้ลงเอยนะคะ ทีนี้ว่า แต่บางท่านที่บอกว่ามันมีดีและไม่ดี บางท่านมีรักเข้ามามากมายก็จริง แต่บางที คนที่ท่านรักก็ไม่ได้อยู่ใกล้ชิดกับท่าน คนที่ท่านรักก็ยังอยู่ห่างเหินอยู่ห่างไกลจากท่าน พอจะสวีทหวานกันมันก็ไม่ได้สวีทหวานกัน มันก็ได้มา สวีทกับคนที่ไม่ค่อยรักสักเท่าไหร่นี่แหละมันจะเป็นอย่างนั้นไอ้คนที่อยากได้มันก็ไม่ได้คนที่ได้ไม่อยากได้มันก็เข้ามามันจะเป็นอย่างนี้มันจะทุกข์ในรูปแบบอย่างนี้แหละนะคะ แต่มันก็ยังโชคดีมีความรักเข้ามามากมายเป็นหลายตัวเลือกให้ท่านได้เลือกอยู่นะคะ ทีนี้มาดูความรักสำหรับ คนที่มีครอบครัวนะคะ คนที่มีครอบครัวจะเป็นแต่งงานไม่ได้แต่งงานจดทะเบียนหรือไม่ได้จดทะเบียนก็ตามนะคะ ด้านความรักความผูกสัมพันธ์แล้วอยู่ในเกณฑ์ดีมั่นคงดีนะคะ เป็นสถาบันครอบครัวที่ดีที่มั่นคงไม่สั่นคลอนนะคะ ทั้งสามีและภรรยาก็ต่างก็มี เมตตามหานิยมมีเสน่หาซึ่งกันและกัน ต่างก็ให้ความรักที่ดีต่อกัน มีให้ให้เกียรติซึ่งกันและกันทนุถนอมน้ำจิตน้ำใจกันดี ความรักถือได้ว่าสวีทหวานกันดีมากเลยนะคะ ไปนั่นมานี่ไปไหนมาไหนก็เหมือนปาตังโก <laughs> ติดกันติดกันไปตลอดมีความรักอบอุ่นกลมเกลียวเหนียวแน่นดีนะคะ ทีนี้มาดูเรื่องเคราะห์ ท่านก็โชคดีนะคะ ท่านที่เกิดราศีพฤษภไม่มีเคราะห์พยันอันตรายใดๆไม่มีเจ็บไข้ได้ป่วยอันใดเลยนะคะ ต่อไปเรามาดูว่า ท่านมีปัญหาอะไรหรือไม่นะคะ ท่านที่เกิด เกิดในราศีพฤษภนี้ ท่านก็จะมีปัญหาเฉพาะ เรื่องหน้าที่การงานเท่านั้นเองนะคะ โดยเฉพาะช่วงระหว่างต้นต้นเดือนไปถึงกลางเดือนนั้น ท่านจะอึดอัดหงุดหงิดเป็นทางตันในเรื่องการงาน แต่พอช่วงไปปลายเดือน มีนานั่นแหละช่วงนั้นแหละท่านถึงจะได้เป็นสุขใจในการงานนะคะ ส่วนความรักท่านก็ยังถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีนะคะ ก็กล่าวโดยสรุปแล้วก็ถือว่าความทุกข์มีน้อยกว่าความสุขนะคะอย่างไรก็ตามท่านดีในเรื่องการเงินนะคะ อะไรจะดีเท่าการเงินนี้ไม่ดีไม่มีอีกแล้วนะคะขอให้ท่านจงโชคดีตลอดไปนะคะ สำหรับการตรวจเช็คดูดวงชะตาก็ขอจบไว้แต่เพียงแค่นี้นะคะ การตรวจเช็คดูดวงชะตานี้ แม่หมอจะดูเป็นภาพรวมนะคะ แม่หมอจะไม่ได้เจาะดูดวงคนใดคนหนึ่งนะคะ ทีนี้คนเราจะทุกข์มากหรือทุกข์น้อยมันขึ้นอยู่กับ วันเดือนปีเกิดมันไม่ตรงกัน หรือบุญภาวาสนาบารมีไม่ตรงกันจะ ทุกข์มากทุกข์น้อยก็อยู่ที่บุญบารมีนะคะ เพราะฉะนั้นขอให้ทุกคนจงหมั่นสร้างบุญสร้างกุศลไว้มากๆจะได้ไม่มีความทุกข์นะคะ และในการดูดวงชะตานี้ มันเปรียบเสมือนเรามีไฟฉายส่องนำทางนะคะ เพื่อที่จะไม่ให้เรานี้เหยียบขวากหนาม การที่แม่หมอบอกว่าเรื่องนี้ดีเรื่องนี้ไม่ดี ก็ขอให้เรานำมาพินิจพิจารณาว่า ถ้ามันไม่ดีเรารู้ล่วงหน้า เราก็จะได้มาแก้ไขให้มันได้ดีได้ การดูดวงนั้นเปรียบเสมือน เป็นแสงสว่างให้กับเราได้แก้ไขปัญหาได้โดยไม่มีความทุกข์มากนะคะ โอเค แม่หมอก็ขอจบไว้แค่นี้และแม่หมอก็จะให้เบอร์โทรไว้ตรงนี้นะคะ หากใครคิดที่จะดูดวงเป็นการส่วนตัวเพื่อเกิดความขลังความแม่นยำส่วนตัวดวงส่วนตัวแล้วให้มาดูดวงกับแม่หมอนะคะ เพราะว่าดูดวงกับแม่หมอแม่หมอจะดูจากไพ่ยิปซีนี้นะคะโดยเอา วันเดือนปีเกิดท่านมารวมกันกับไพ่ แล้วท่านก็สามารถเลือกไพ่ได้ด้วยมือของท่านเองนั่นเป็น ดวงส่วนตัวของท่านโดยตรง หรือหากท่านอยู่ไกล ไม่สามารถมาดูได้เราก็ดูกันทางออนไลน์ก็ได้นะคะ เปิดกล้องวิดีโอแล้วท่านก็สามารถเลือกไพ่ได้ด้วยมือของท่านเอง แล้วก็เป็นดวงของท่านโดยตรงเลยนะคะ หรือหากท่านไม่สะดวกดูทางออนไลน์ไม่สะดวกมาดูกับแม่หมอ ก็มาเปิดดูคลิปวิดีโอแม่หมอนี่แหละมารับชมรับฟัง รับชมรับฟังแล้วก็หากท่านอยากจะถามอะไร ช่วยกด subscribe กดไลค์กดแชร์แม่หมอแล้วคอมเมนต์เขียนมานะคะ คอมเมนต์เขียนมาว่า ท่านเกิดวันเดือนปีนี้อยากจะรู้เรื่องอะไรเขียนมา แม่หมอตอบดูดวงให้ฟรีนะคะ ไม่คิดสตังค์นะคะ โอเคแม่หมอก็ ก่อนจากไปก็ขอขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามารับชมรับฟังทั้งคนไทย และคนต่างประเทศนะคะ ขอให้ท่านจงโชคดีทุกคนทุกท่านนะคะ ขอขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ Thank you so much. โอเค.